เป็นมะเร็งทำประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงได้ไหม ซึ่งเราจะต้องแยกเป็นทั้งหมด 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ก็คือ เป็นมะเร็งและรักษาหายแล้วนะคะ หากลูกค้าเคยเป็นมะเร็ง แต่ว่ามีการรักษาหายเรียบร้อย มีการผ่าตัดฉายแสงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่รักษาแบบเรียบร้อยแล้วหายแล้ว คุณหมอวินิจฉัยว่าหายแล้ว 100% นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเว้นระยะมาแล้ว 1 ปี สามารถส่งยื่นเอกสารเพื่อสมัครได้ค่ะ โดยทางบริษัทนะคะจะขอประวัติการรักษาเพื่อมาประกอบการพิจารณาการอนุมัติประกันค่ะ ซึ่งจะผ่านการอนุมัติหรือไม่ผ่านการอนุมัติก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางบริษัทค่ะ แต่สามารถยื่นส่งได้ค่ะ หากทางบริษัทดูแล้วว่ามีความเสี่ยงน้อยลง ก็จะสามารถอนุมัติให้ผ่านได้ แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาดูแล้วยังมีโอกาสที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นมะเร็งได้อีก ตรงนี้ก็อาจจะไม่สามารถอนุมัติได้ค่ะ ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือกำลังเป็นโรคมะเร็งอยู่ และอยู่ในขั้นตอนการรักษา หรืออาจจะเป็นแต่ยังไม่รักษา ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้ค่ะ จะไม่สามารถยื่นทำประกันได้ค่ะ เนื่องจากผู้ที่จะสามารถยื่นทำประกันได้นะคะ จะต้องมีการรักษาหายแล้วเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในขั้นตอนการรักษาหรือว่ากำลังเป็นมะเร็งอยู่ที่มีประวัติอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยังไม่สามารถยื่นสมัครประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงตัวนี้ได้ค่ะ แต่ก็จะมีกรณีพิเศษอีกกรณีหนึ่งนะคะ อย่างเช่น มีลูกค้าค่ะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยสบาย แต่ก็คือยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล ยังไม่ได้ตรวจนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งหรือว่าไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือยังไม่มีประวัติการรักษาในโรงพยาบาล ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองแบบรู้สึกไม่ค่อยดีอยากมีประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงเอาไว้จังเลยอย่างเงี้ย ก็สามารถทักมาหายายื่นใบสมัคร แล้วก็อนุมัติได้ค่ะ ถ้าเกิดกรณีที่ยังไม่มีประวัติรักษานะคะ ตรงนี้บริษัทจะอนุมัติภายใน 1-3 วันค่ะ ยาแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ ให้รีบทำประกันก่อนเลย เพราะว่าเราจะมีระยะรอคอยนะคะ เพียงแค่ 90 วันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดผ่านพ้นไป 90 วัน ในวันที่ 91 92 เนี่ย เราก็สามารถไปหาคุณหมอทำการตรวจร่างกายหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณหมอวินิจฉัยมาว่าคุณเป็นโรค1ใน 50 โรคร้ายแรง ตรงนี้ค่ะ ทางบริษัทเนี่ยก็จะเคลมประกันให้นะคะ แล้วก็ตามเงื่อนไขแบบ 100% เลยค่ะ และประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงของ FWD นะคะ มีความพิเศษมากกว่าบริษัทอื่นๆ ก็คืออย่างเช่นบริษัทอื่นๆเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัวคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ในกรณีที่เป็นระยะรุนแรงเท่านั้นนะคะ แต่ของบริษัท FWD อะค่ะ ก็คือเราอะมีความพิเศษกับลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยตรวจพบตรวจเจอโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ ในระยะเริ่มต้นให้ไปก่อนเลย 20% และถ้าเกิดว่าไปรักษาแล้วยังไม่หาย ยังไปเป็นระยะรุนแรงหรือว่าระยะลุกลามอย่างเงี้ยค่ะ เราเพิ่มอีก 80% ที่เหลือค่ะ และลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยทำการเคลมประกันครบไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องชำระค่าเบี้ยต่อแล้วนะคะ เพราะถือว่าสิ้นสุดสัญญาการคุ้มครองโรคร้ายแรงค่ะ หากใครสนใจประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงดีๆแบบนี้นะคะ คุ้มครองมากถึง 50 โรคร้ายแรงเลยค่ะ ก็สามารถทักมาหายามาเช็คค่าเบี้ยแล้วก็ลองยื่นสมัครกันได้เลยนะคะ